สวัสดีค่ะ แล้ววันนี้เราก็มาพบกับรายการตามติดชีวิตเด็กหออีกกันแล้วนะคะ แล้ววันนี้เราจะมาสัมภาษณ์นิสิตชั้นปีที่1ของมหาวิทยาลัยพะเยานะคะ ค่ะ และตอนนี้เราก็ได้อยู่กับหนึ่งในนิสิตของมหาวิทยาลัยพะเยานะคะ แนะนำตัวด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวณัฐภาชนะนาวาค่ะ เรียนอยู่การสื่อสารสื่อใหม่ค่ะ คณะวิทยาการการจัดการและสารสนเทศค่ะ ชั้นปีที่1ค่ะ
ค่ะ รู้สึกอย่างไรบ้างคะที่ได้เข้ามาในมหาวิทยาลัยนี้
รู้สึกดีค่ะ อากาศก็ดีอะไรก็ดีทุกอย่างเลยค่ะที่มอ
ตึกห่างไกลกันเยอะไหมคะ เพราะว่าต้องเดินนะคะ
ก็มีบ้างค่ะ เป็นบางตึก บางตึกก็อาจจะเดินทางลำบากนิดนึง แต่ก็ไปได้ค่ะ
โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณน้องแนนมากๆเลยนะคะ ที่มาเป็นแขกรับเชิญในรายการค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้รายการตามติดชีวิตเด็กหอก็เพียงต้องจบเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ